ขนหยังคือหลายแท้นี่ ไม่ใช่ มันขนอะไรเจ๊วิไล อู้ทำไมมันขาวปูนอย่างเงี้ย มันเหมือนกับตัวอะไรมากินอ่ะ ตอนนี้ หนูก็เจ๊เขาพา หนูมาเก็บเห็ดนะคะ เบิ่งเห็ดได้เอื้อย ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายแกงหวานหวานมื้อนี้เห็ดอันวันนี้เห็ดกำลังออกใหม่ๆค่ะ ในป่าในเขาด้วยค่ะ อยู่เมืองนอกก็มาเก็บเห็ดได้
ไปตรงนู้น
อยู่เมืองเหิง
ริมริมอ่ะปุ้ม
<laughs> โทษทีนะคะบังเอิญว่าพูดพูดภาคอ่าภาคอีสานไม่ค่อยชัดค่ะ
ลิ้นแข็งกกลิ้นมันแข็งน่ะ
กกลิ้นมันแข็งมานิดนึงอ่ะ ตอนนี้หนูก็มาเก็บเห็ดนะคะ เจ๊วิไลศรีมณีแดงพามาเก็บเห็ดนะคะ มาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ถึง
อุ้ยนั่น ดูดิ
บ่เอามันใหญ่โพด
ตักทายดอดอ
ไม่
ไม่เอามันแก่
บ้าติ
ไม่เอามันแก่แล้วบ้าหรือเปล่านี่เจ๊ดูสิอ่ะ
อันนี้อันนี้ได้อยู่อันเล็กมันไม่แก่
อันเล็กได้อยู่แต่นี้ดูสิ
อันนี้มันมันไม่เอาอ่ะเจ๊เอาสิหนูไม่เอาอันนี้อ่ะหนู
ไม่เอา อืม
ไม่ชอบมันไม่ฉวย
อุ้ยดูเห็นไหม
มันไม่สวยเจ๊
เมื่อวานนี่ดูดิอู้เข้ามาก็ไม่
ดูสิ
อย่าเอาเลยเจ๊มัน
เข้าสู่
จะเอามาทำไมเจ๊
ไม่สวยแล้วอันเนี้ย
ดูสิ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
มันแก่หมดแล้วค่ะ
อ๋อปล่อยมัน
นี่ไง
ป้าเห็ดสวย
เอาหัวหลุดเลย
เห็ดสวยมากค่ะ
โอ้ยมันเหมือนมันฝ่อใช่ข้างล่าง
อือหือ ดูสิคะ
เนี่ยป่านนี้มันเยอะแต่มันเน่าดูสินะ
เห็ดค่ะ เห็ดสวยมากอ่ะ นี่คือเห็ดนะคะ เรามาเก็บเห็ดกันค่ะ
สามดอกสี่ดอกอยู่น่ะ
แกงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงแซ่บแซ่บหวานอีหลีกระดอกกระเดีย หวานซื่นอกซื่นใจ ผู้ใดกันเบิ่งคลิปอันน้องตักพามาเก็บเห็ดกัน กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ
มาสะพาย กดทับสะพาย อย่าพูดหลายมันตกมันตกที่เทป
<laughs> ก็ว่าหนูบอกแล้วไงว่าหนูพูดลาวไม่ค่อยชัด เจ๊ก็เขาบอกว่า เขาบอกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะ
จ้า
<laughs> เราก็จะมาทำวิธีแบบนั้นนะคะ
หาเห็ด
ของ
หาเห็ดเดินตามหลังกันระวังจะได้ไหมน่ะ
เอ้า บ้าเจ๊เขาบอกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเจ๊เข้าใจไหมหนูก็ <laughs> หนูก็ต้องเชื่อคนโบราณไง เชื่อคนที่ว่าสูงวัยก่อนหนูขึ้นหนูให้เกียรตินะ
หมา
เจ๊รู้หรือเปล่าเนี่ยที่เดินตามต๊อกต๊อกเนี่ย
เดินตามหลังหมาไม่กัด หมาเดินตามหลังหมาไม่กัดแต่เห็บอาจจะกัด
<laughs> ไม่เป็นไรหนูมีตะอะไรนะสเปรย์ตะไคร้ฉีดค่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดมันก็ไม่เอาเลย
<laughs>
ถ้ามันหิวมามันก็กระโดดกอด
อะไร
สามดอกสี่ดอกโอ้ยเน่าถ้าเจอดอก
มาทำอะไรกันคะเจ๊ปุ้ม
มาเก็บเห็ดค่ะ
ปุ้มถ้าเจอตอนตุมๆนะปุ้มเนาะ
มาเก็บกับพี่วิไลกับเจ๊ตั๊กสนุกสนานค่ะ ถ้าพี่วิไลได้เยอะก็จะไปเอาของพี่วิไลมานะคะ
ใช่เราก็เดินเล่นถ่าย TikTok ไป
เดี๋ยวเขาก็ว่าเดี๋ยวเขาก็ว่ามาด้วยกัน
อ่า ฝาก
ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่เป็นค่ะ
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อันนี้น้องตั๊กหัดอ่าเล่น YouTube อ่ามือใหม่ๆค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่านี่คือของป่าเมืองนอกนะคะ เขามีเห็ดให้เก็บแบบว่างวดนี้คือแกงแล้วอร่อยแซ่บเวอร์มากค่ะ หรือว่าจะไปทำน้ำพริกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นหนูหนูชอบทำน้ำพริกค่ะ ส่วนตัว อะไรนะคะ ลาบเหรอแต่หนูชอบทำน้ำพริกอะเจ๊วิไล หนูชอบทำน้ำพริก ไหน ต้องเราต้องตามเกาะติดกระแสนะคะอู้หญ้าสวยๆสีเขียวตอนนี้ไหนดูสิ โอ้โหดอกมันมันมันสวยไงเจ๊ ดูสินี่นะคะดูตะกร้าเห็ดโอ้โหแกงเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะอืม
ถ้าเอาแค่แกงก็แป๊บเดียว
ใช่ไหม ไหนเจ๊ เจอเรื่องเห็ด มันเป็นยังไง
ป่านี้ไม่ค่อยมีต้องไปป่าบนนะป่า
ป่าบนเหรอ
แต่ข้าไปอุ๊ย
ระวัง ระวังลมนะคะเจ๊วิไล วิไลสีมณีเด้ง หนูแบกไม่ไหวนะคะเจ๊ตัวใหญ่ เหรอ
ถามไป ดูดู
ไหนดูซิไปดูเขียวเก็บเห็ดบ้างอย่าเพิ่งช้าๆสิ
โอ้โหตาลาย
มันทำยังไง
ท่าเก็บ
กูวิ่งยังก็ตาลาย
อ่ะ
อืม
เนี่ย
อืมนี่อันนี้ตัวตัวอ่อนมัน
อันนี้ด้วยเนี่ยสิเอาตัวอ่อนๆเขียวตัวแก่ไม่เอา
ตัวอ่อนๆเขาเรียกดอกจากอีดอก
อืม เจ๊หนูละ <laughs> หนูถ่ายวิดีโออยู่นะเจ๊จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฮัลโหล
โอ้ซิลิโกม
เจ๊เขียวนี่ด้วย
เขาเรียกดอกดอกค่ะอีดอก
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงัดเอง
อืม ดูสิ
นี่มันอ่อนมากเลยนะเจ้
นี่ด้วยเนี่ย
เหมือนเราชอบกินไอ้อ่อนๆใช่ไหม
สวยมาก
ใช่
เมื่อวานจะเข้ามาแล้ว
เราชอบกิน ผู้ชายอายุไม่แก่นะคะตรงนี้ด้วยเนี่ย
เอออ่ะโรยไป โอ้โหหมู่บ้านเห็ด
หมู่บ้านเห็ด
หมู่บ้านเห็ดค่ะ
ออกเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ
ออกเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ
ก็ข้าจะไปแจ้งผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
จ้าตัวปากไอ้นี่ <laughs> นิสัยหนูมาถ่าย TikTok นะหนูไม่ได้มาเก็บเห็ดโอเคหรือเปล่า เจ๊จะทำงานเรื่องของเจ๊
เราก็จะมาเหลาขา
<laughs> ดูค่ะมาดูเหลาขานะคะตอนนี้ค่ะนี่คือวิธีเหลาขาของน้องปุ้มเขานะคะ
ป้านี่อยากนั่งแต่เหลาขา
แล้วดูเห็ดค่ะเห็ดกองอายะอยู่เลยค่ะ
ชอบเหลาขาอย่างเดียว
เห็ดแกงออยอยู่เลยค่ะหูไม่ตอนอ่อน
แล้วก็ปัดหน่อยทำความสะอาดนี้
ทำความสะอาดด้วยนะคะแล้วก็
เดี๋ยวหมัดจะกัดเรานะคะ
ใช่แล้วก็
เออนั่งยองๆแล้วกัดตูด
หัวเจ๊อะ
รีบลุกเลยว่ะพี่ตั๊ก
เออไม่ใช่เขากลัว
กูกลัวตัวบันนี่
เจ๊ปุ้มยังไง อู้อ่อนเลยแล้วอ่อนแล้วอ่อนปอล้อเลยค่ะเจ้าเนี่ย ขาวๆเนี่ยแม่นกะ
แม่นจ้ะ
โหสวยมากอ่ะ โอ้โห ใส่แว่นตาดำมันจะมองเห็นไหมเนี่ย
อืมเจอแล้วเนี่ย
ถ่ายเป็นดอก
อุ้ยมีแต่ดอกน้อยๆอะน่ารักอะ
ดอกเล็กๆสวยกินอร่อย
อืม
ไม่จอดจักรยานไว้นี่เมื่อวานที่ว่าจะพาเขาเข้ามาเขาเหนื่อย
เหรอ
โอ้โหดูสิ
ปัดก่อน
เพียบมากอ่ะ
ทำความสะอาดไปด้วย
ดูค่ะดูนะคะเนี่ยคือเห็ดค่ะ
แต่ว่าป่าเนี้ยดูที่เนี่ยอู้ดูที่เนี่ย
โอ้โหดูสิเห็ด เห็ดธรรมชาติมันออกงี้เหรอเจ๊ โอ้โหดูค่ะสวยน่ารักเหมือนน้องตั๊กเลย
ลูกมันก็ยังไปเอาเนอะสุ
<laughs> สวยน่ารักเหมือนน้องตั๊กเลยอาเจ เอา
โอ้โอ้โหเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
จ้าตะเปาะที่ออกเหมือนหนูเลย
ไม่ใช่เวลามันตัดขาแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เอาเล็กๆสิฮัลโหล
โอ้
หวานนั่นน่ะหวานเหมือนหนูเลยชิมหรือยังคะ
ย จ้า เอาเปาะ
<laughs> ชิมอปอเลยเหรอโหแบบว่า ดูสิ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องป้าป้าเป็นเป็นตาแซ่บหลายเด้อนี่ เก็บเห็ดเมืองนอกเป็นมีหยังก็เอื้อย จ้ามันหลายโพดแหม่เอื้อย งามงามมีแต่ดอกตุ่มๆคือจังนางเลยแหมกำลังแง้มเลย
มาอยู่ตรงนี้พี่วิไลเขาไปเก็บหมดแล้ว <laughs> เดิน
ใครพาหนูมาเห็ดก็คือต้องทำใจหน่อยนะคะ
ก็แบ่งมา
เพราะว่าหนูมาถ่ายทำวิดีโอให้เจ้วิไลติดตามกระแสชีวิตของเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดตอนนี้นะคะ เขาบอกมา มันจะจริงไหม เราต้องไปพิสูจน์กันนะคะว่าจริงไหม
หมาไม่กัดแต่เห็บกัดไง
บ้าเจ๊ก็เมาไปเดี๋ยวหนูกลับบ้านแล้วนะ อืม
กลัวอะไรมึงใหญ่กว่าเห็บอีห่า
ว่าไม่เอาเจ๊อ๋อนี่ไงเห็ดดูสิ
ถ่ายเป็น
โอ้ดูสิเนี่ย
ไม่เห็นถ่าย
อือหือเห็ด
นู่นอีกอู้นู่นนู่นถ่ายนู่นนู่น
ไหน อ๋อตะเปาะตะแปะ
นี่ถ่ายต้องจับอย่างนี้
ไหน
กล้องหน้าถ่ายกล้องหน้าถ่ายกล้องหน้า
เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มือถ่ายกล้องหน้า
น้องตักพามาเก็บเห็ดไหมลุงเนี่ย งามหลาย ดอกมาเลยค่ะ โอ
กด้มือถือลงนู่นอีกดอกหนึ่ง
ยเห็ดงามหลายค่ะ จังสิว่าไอ้วิไลนี่เห็ดงามหลายจังสิวะ
อืม
จังสิวะ
บัว
ป้อม
ก้มอยู่เนี่ย
แป๊บหนึ่งอืม
เอ็งต้องถ่ายกล้องหน้ามันจะเห็น
โอเคนะคะ
จะเห็นขาเห็ดสวยๆรีบเก็บ
อ่า ในป่าในเขานี่เมืองนอกค่ะ อ่า อ่า เบลเยียมนะคะ ตอนนี้หนูอยู่เบลเยียมค่ะ หนูมาเก็บเห็ดนะคะ
เกือบเหยียบแล้วนี่
ก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายอ่า ขอบพระคุณหลาย ๆ เจ้า ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่ติดตามน้องตั๊กในขณะนี้ อ่ากาน้องตั๊กเป็นเด็กใหม่ก็ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อค่ะว่า
เอาดอกน้อยแน่
ตอนนี้เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาบอกกัดขอบคุณค่ะที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ หนูชื่อตั๊กกี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ